อมาด้วยจอมกันคณะ,ะว่ามันตีเฮ็ดสังหนขนามอ่าเอาฟืนปูหางมีคณะแล้วก็ว่างเนื้อม้อนน้นำมันคณะแล้วก็เอาม้อนไข่ก็ใส่อ่าหน,นึนน่งไข่สองไข่สามไข่คณะสามม้วนสี่ม้วนขนมอ่าแย้วก็เอาน้ำนั่นก็ใส่ตั้งคางแทงนนะฮะกำลืนมาก็ออกเมื่อดิสเทอร์ตึดตีจามาก็พอหาได้ค่ะนั่นนั่นไรดอกไข่ก็ตึดตีได้กวางแทนเขาว่านะ อ่กูปเปลือกมันตัวกะห่าดรออ่าโดยคารุปติดเลยกว้างให้นอนนอนคะนะอ่ะาใส่ยุยในมันถึงเปลีย่ยนะนยิ้มค่ะอ่ามันหยาบนะคณะโอะ้่จอมปักเปลือกด,ดีมันเนียนนะคะตนะิดไเชียดแต่ให้มันหยับจริงๆค่ะอยนั่นลายลายมอแเท้คะ่ะอ่าโค้งไปดันเยาวมันจับมอส้หรอลายม้อนะั่น้ำกดติดไอถ้องคะนะ กูม,มา,า,น,มมา,าน้ำจัดซื้กูมานนำซีรีขนดปีได้ถวามด้วนะคะนะี๋ยวก็เอามิ่นมาใส่เนื้อหม้อไข่มาเลยคณะอันน,ะะน,ะนั้น